สวัสดียามเช้าครับ เมื่อวานฝนตก เข้าสวนไผ่เบิ่งหน่อไม้จักหน่อยก่อนนะครับ เบิ่ง โอ้ย สิเป็นจั่งใดเบิ่ง นี่เห็นบ่ครับ นี่กำลังได้รับความชุ่มชื้นเลยทีเดียว <laughs> โอ้ย ดีใจแฮงครับ ฝนตกเมื่อวาน โอ้ย หน่อไม้ข่อย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว นี่ มีโอกาสรอดแล้วครับนั่น เห็นบ่ครับ ออกมาแล้ว โอ้ย ดีใจหลาย ได้ขายแล้วบัดตอนนี้ <laughs> โอ้ เป็นจั่งบุญเนาะ ว่าแต่สิบ่ตกมา อยู่ดีๆ ลมพัดมา ทั่งมา เอ้ย พุ้นหน่อไม้เพิ่นกำลังเหี่ยวแห้งมา ถืกน้ำฝนกะสิสดชื่นแน่ครับ มาแล้ว มาแล้ว ได้แล้วครับ ไป โอ้ ทางไหนก็มี นู่น นั่น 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 พุ้นนะครับ เงาะอยากออกขี้ตาย <laughs> แต่เงาะออกบ่ได้ บ่มีฝนนะครับ มันแห้งมันแล้ง มีแต่ที่แห้งตายหนึ่งไปเรื่อยครับ นี่ ครับ โอ้ หลายครับหน่อไม้กำลังออกครับ ครับ พี่ นี่ บางต้นทยอยยาวไป ออกครับ ก็วางท่อไว้อยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้หดน้ำ ขาดแคลนน้ำ ขาดแคลนหลายๆ อย่างอยู่ <laughs> เพราะว่าผมทำไอ้เป็นไอ้นี่นะครับ ต่อตะกอน ต่อน้ำ ต่อท่ารถนี่ หน่อกำลังงาม ออกมา โอเค โอเคนะครับ ใช้ได้สำหรับฝนรอบนี้นะครับ โอ้ ก็สวยๆ งามๆ ครับ เอานะครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปสวนไผ่กิมซุง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ